สวัสดีค่ะทุกคนกระต่ายนะคะ นี่คือช่องของ BUNNy แล้ววันนี้กระต่ายจะลองพาน้องแมวนะคะ ไปเจอทะเลครั้งแรก และอุปกรณ์ที่กระต่ายจะพาน้องแมวสองตัวเนี่ยไปนะคะ ก็จะมีเป็นสายจูง ใช่ค่ะ สายจูงอย่างเดียว และความแบบว่องไวของเราเองนะคะ เพราะว่าก็ต้องคอยสอดส่องดูว่าว่าแบบ เผื่อจะมีคนเดินมาไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าบอกว่า สองตัวนี้เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะแบบ ไม่คุ้นเคยกับแบบว่าคนหลาย ๆ คนอะไรเงี้ยเราก็ต้องพาน้องไปที่เงียบๆนะคะ ในชายทะเล แล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแมวสองตัวแมวตัวไหนนะก็ไดมอนด์ที่เราเคยถ่ายคลิป แต่งหน้าให้แมวไปเนาะแล้วก็มีมันนี่นะคะ ที่ยังไม่เคยถ่ายคลิป
Money money ที่แปลว่าเงินใช่ ไม่ใช่ BUNNY เออ
แมวเนี่ยก็จะนิสัยแบบว่าชอบเก็บตัว ชอบที่เงียบๆหรือว่าเล่นอะไรกันไปเงียบๆอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็ไม่เงียบนะ <laughs> วิ่งทีก็แบบ เอาเรื่องนะทุกคน
วิ่งทีก็แบบ เอาเรื่องนะทุกคน
ลองดูนะว่าแบบมาทะเลครั้งเนี้ยจะเป็นยังไงกัน ไหนซูมน้องแมวด้านหลังซิแล้วนี่คือมันนี่นะคะ อันนี้คือสายจูงของเขา ส่วนม่อนอยู่ใต้เบาะรถนะคะ และคลิปนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ กระต่ายก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับทะเล คลิปนี้ก็เป็นแบบทะเลแมวอย่างเงี้ยเนาะมาฝากทุกคนด้วยนะคะ นั่นก็คือคำว่า ไห ไหแปลว่าทะเล ไหเปี้ยน แปลว่า ริมชายหาด ริมทะเล ปัวหลั่งปัวหลั่งแปลว่าคลื่น ชาจื ชาจืแปลว่าทราย
จริงนี่ก็ไม่รู้นะว่าจะหาที่เงียบๆได้หรือเปล่าแบบแล้วไม่รู้ว่ามันแบบจะให้เข้าไปหรือเปล่านะที่ตรงนั้นนะคะ ก็แบบต้องเสี่ยงดวงนิดนึง ม่อนนี่คือแบบเงียบมากตอนนี้ม่อนนอนหลับไปแล้วนะคะ
แล้วก่อนที่เราจะพาน้องๆขึ้นรถอ่ะทุกคนเนี่ยจะบอกว่า อุ้มไปที่อะไรอะกระถางฉี่อะไรไม่ใช่กระบะทราย อุ้มไปที่กระบะทรายมันก็ ฉี่อึ ของมันเลย แมว
เธอทำชื่อหมูหันดีกว่าอยู่
มาถึงแล้วทะเล มันนี่
ดูจากสีหน้าและท่าทาง น้องคงกังวลมากเลยแหละ
เอาเอาเอากลัว กลัว
ส่วนตัวคิดว่าอุปสรรคในวันนี้ก็คือเสียงคลื่นนะคะ นี่ก็ถือว่าทั้งไดมอนด์และมันนี่ได้เห็นทะเลกันแล้วล่ะ วิ่งกลับขึ้นรถอย่างไวเลย
ทั้งมันนี่แล้วก็ไดมอนด์เนี่ย แบบ ค่อนข้างที่จะกลัวมากเลยนะ อยากจะพาน้องสองอ่ะไป ตรงนู้นมาก แต่ว่าแบบไม่ work อ่ะ สรุปว่าวันนี้ที่เราพาน้องแมวทั้งสองตัวไปเที่ยวทะเลครั้งแรกเนาะไปเจอทะเลครั้งแรกก็ได้รับรู้ปฏิกิริยาของน้องๆทั้งสองนะคะว่า ตื่นตระหนกตกใจกลัวเลยทีเดียว ซึ่งกระต่ายก็คิดไว้แล้วนะคะว่าน้องๆทั้งสองอ่ะก็ต้องแบบตกใจกลัวแน่นอนเลย เพราะว่าเลี้ยงน้องๆไว้ในระบบปิดนะคะ แบบให้เล่นวิ่งเล่นอยู่แค่ภายในบริเวณบ้าน ภายในบริเวณสวนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาพาออกนอกสถานที่ไปเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ที่น้องๆยังไม่เคยเนี่ย บวกกับเสียงคลื่น ลืมกันหรือยังคะ บัวหลังบัวหลังที่ค่อนข้างดังมากเลยเนี่ย ทางเราก็ไม่ได้ดูเลยว่าระดับทะเลน่ะลดลงตอนเวลาเท่าไหร่ในคลิปต่อไปนะคะ กระต่ายก็ จะพาน้องแมวทั้งสองเนี่ยมาอีก แต่เป็นเวลาที่ระดับทะเลเนี่ยลดลง ซึ่งระดับทะเลลดลงเนี่ยจะทำให้ คลื่นเนี่ย ไม่มีและเสียงลดลงตามไป ซึ่งก็จะมีพื้นที่ให้วิ่งเล่น เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ กระต่ายก็จะดูว่า ไดมอนด์กับมันนี่เนี่ย จะตกใจกลัวอยู่หรือเปล่า หรือว่า สนุก <laughs> ตื่นเต้นดีใจมากกว่าเดิม หรืออะไรยังไง
สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากติดตามเพจ Facebook BUNNy แล้วก็สำหรับคนที่ชอบแมวหรือทาสแมว อย่าลืมติดตาม TikTok BUNNy and Cat ด้วยนะ ส่วนใครนะคะที่อยากติดตามความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนเพิ่มเติมแบบจุกๆเนี่ยก็ไปติดตามได้ที่เพจ BUNNy J ในแอปพลิเคชัน Blockdit ได้เลยค่ะ ในส่วนของ YouTube Like Share Subscribe ให้ช่องของ BUNNy ด้วยนะคะ แล้วมาเรียนรู้ภาษาจีนไปด้วยกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย